สวัสดีเพื่อนพ้องในท้องพี่ทรกคนครับพวกกับผมเก็บ킹โรเล็ตนะครับผมนี่คือ15บหนะเกมมือถือน่าเล่นสุดเทพนะที่ต้องมีในเครื่องเลยคือถ้าคุณเยากลอรามองหาเกมน่าเล่นก็สามารถหาเกมจากคลิปนีมไม้ได้เลยนะแน่นอนว่าจะไม่ทําให้คุณเน่เสียเวลาเปล่าอยู่แล้วเพราะนั้นแต่ละเกมที่เอามาเนี่ยตั้งใจเลือกให้คุณมากมากเลยนะชื่อเกมเม่อกา,ารดาวน์โหลดสามารถดูได้ช่องของผมแล้วก็ผมเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเกมจริงๆแบบดีก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะเกมมันนับไปสิบม้าคือน่าสใจมากเลยเปแ่งรถรี่ Open เวอร์ <Universe> World, ทีเดียวก็ผมแบบคนขามกว้างใหญ่มากๆเลยนะไม่ใช่เกมเพลย์รถที่เราต้องเข้าเส้นชัยแล้วก <c oughs> ็ผมแต่ว่าเกมนี่คือเราสามารถขับเล่นไปไหนก็ได้เลยเพราะเกมนี่อบเพนโว่อย่างที่บอกนะแบบกว้างใหญ่มากๆคล้ายกับว่าคือเราไม่จำเป็นต้องแข่งกับคนอื่นก็ได้ก็ผมคือเราสามารถขับรถเล่นชิวๆก็ได้ตามเมืองอะไรเงี้เพราะว่าเราเข้ามาในเกมปุ๊บเนี่ยคือเราจะอยู่ในเมืองก็ผมคือแน่นอนเราสามารถขับรถไปตามถนนได้นะถ้าเราเจอใครแข่งไปก็เราก็สามารถไปแข่งได้อะไรเงี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆนะผมเป็นเกมแลวชิวๆอะไรเงี้นะสำหรับใครที่ชอบ่นเกมแข่งรถท าสามารถตัดแต่งรถของเราได้เยอะมากๆแล้วก็ผมสำหรับใครสนใจในเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะซึ่งเกมนี้ภาพสวยมากเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องเช็่นดนะ เกมระดับที่วอซีมบายก็ผมไม่พูดถึงไม่ได้ในเกมนี้ซึ่งตอนนี้คือมีประเด็นเรื่องนี้ก็ผมคือต้องบอกกัาวอซีเนี่ยเราจะพัฒนาบนมือถือนะสำหรับใครที่เคลื่นวอซีหรือว่าสำหรับใครที่ชอบในเกมแนวฟาร์มของก็นี่เลยซึ่งเกมนี่คือเราไปคล้ายเกมแนวที่เราจะได้เอาชรอตตามเบอร์ต่างๆ,ๆก็ผมแน่นอนจะมีเหล่าพืชดิบสมบัติต่างๆ,ๆ,ๆมากมายเลยเราก็ต้องเอาชรอตออกมาให้ได้ซึ่งแน่นอนคือเราสามารถฟาร์มของตามเบอร์ต่างๆ,ๆได้แต่ถ้าเราโดนฆ่าตายเนี่ยคือของก็จะตกลงไปนะแล้วถ้าเรารอดชีวิตออกมอเรคืา มั่นใกับเพื่อนได้นะไม่ต้องกังวลเลยถ้าเกมได้มาเมื่อไหร่คือจะทำคลิปบอกไอทีอก็ผมเป็นเกมอะไรต้องเชิญหน้าเกมนี้ เกมมาดับที่ส3บสามฝดในมือม้าก็ผมมาเกมแนวมัธยโยกันบ้างนะซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้จักเกมนี้อยู่แล้วใช่ไหมแต่หลายคนเี่อาจจะยังไม่เคยเล่นเกมนี้ใช่ไหมต้องบอกว่ารถหรับัยได้ชอบในเกมแนวมัธยโยก็ลองดูเกมนี้ได้นะซึ่งอาจจะมีผู้ใดหลายคนที่อาจจะยังไม่รู้ว่าตอนนี้เกมในเราสามรถเได้บนมือถือได้แล้วนะเจ๋งมากๆเลยซึ่งในเกมนี้คือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเลืองเล่นก็ผมต้องบอกว่าเกมนี้คือจะมีรูวเล่นในการเล่นในคือเยอะมากๆเลยนะซแน่นอนเกมนี้คือเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ก็ผมเป็นเกมที่ภาพสวยมมมาาากกกเเเลลลยยต้้้ออองบวว่ีคืปิดหัแ พัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ผมสำหรับใครที่ชอบฝนนั่งอยู่แล้วก็อย่ากได้มือถือก็ลองดูเกมนี้ได้นะจะได้นอนเกมนี้เป็นเกมอะไรแต่รูปแบบต้องใช้ไหนทั้งนั้งก็ผมแล้วก็เพื่อนได้ด้วยเกมนี้เกมระดับที่12 เดี๋ยวดิวชั่นโมบายก็ผมแต่หลายคนเนี่ยรอคอยเกมนี้อยู่เหมือนกันใช่ไหมซึ่งเดิมทีในเกมเนี่ยมาจะเป็นฟอร์มอื่นมาก่อนก็ผมแต่ว่าตอนนี้ก็จะลงมือถือแล้วนาเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยซึ่งเกมเนี่ยคือเราจะได้ตามประิจในเรื่องไปก็ได้ก็ผมแต่ว่าเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะซึ่งในเกมเนคือเราต้องเล่นตามปรกิจในเรื่องอยู่แล้วนะคือจะมีทั้งประิจหลักแล้วก็ปรกิจย่อยด้วยแต่ว่าในเกมไนี่จะมีตัวละครหลายตัวให้เราได้เลือกใช้ก็ผมจะมีสายอาชีพให้เราไดเลือกเล่นด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเกมแนว ที่มีในเรื่องแล้วก็ยิงแบบมันดูเดือดจนนีแล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมเนี่คือเราสามารถไดนกับคนอื่นได้หรือว่าได้กับเพื่อนได้เหมือนกันนะสับคาสนใจเกมไม่ต้องบอกว่าเกมเนี่คือภาพสวยลัการสร้างพอสมควรนะแน่นอนเกมนี้ไปเกมอะไรแต่เพรแบบต้องเชื่อในเล่นนะน่าเล่นมา,มากๆเลย เกมระดับที่ One s t a n d RP Live Simulator ก็ผมที่ไปเกมมาใหม่ที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยนะซึ่งในเกมเนี่ยคือจะมีอะไรให้เราทำานคือเยอะมากๆก็ผมแน่นอนเกมเนี่ยคือเราสามารถเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้หรือว่าเล่นออนไลน์กับคนอื่นในเกมได้นะเจ๋งมากๆเลยที่สําคัญเนี่ยคือเกมนี้คือแบบคนข้างกว้างใหญ่ก็ผมเพิ่มเกมแนวเพื่นโวทีเดียวด้วยและที่สําคัญในเกมนี่ภาพสวยพอสมควรนะซึ่งที่ไปเกมมาใหม่ด้วยนะสำหรับใครที่ชอบไปเกมรนดับ A แบบออนไลน์เลยกับเพื่อนได้ก็หนี่แล้วก็ผมไปเกมออนไลน์ทัวเช่นเดนะเกมระดับที่10 ไซเบอร์007ก็ผมสำหรบไพรที่เป็นสาววกของ007อยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมมาเป็นเกมแล้วนะซึ่งในเกมเนี่ยคืออารมไคล้ายเกมมาส่ยลับอะไรอย่างนี้เราจะได้ทำภารกิจเมชชั่นต่างๆมากมายแล้วก็ผมแน่นอนเราจะได้ต่อสู้สุดเดือดก็ผมสซหรบไพรชอบไปเกมมาต่อสู้แล้วเกมนีบูก็นีแล้วก็ผมจะมีอะไรให้เราทำคือเยอะมากๆนะภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจเยอะมากๆผมเราจะได้ต่อสู้แล้วก็แก้สนาต่างๆมากมายด้วยสซหรบไครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยนะไม่ต้องเช็เน็ตเล่นได้ก็ผมน่าเล่นมากๆเลย เกมมาดับที่เก้าซอมบี้สเตจก็ผมสหรับใครที่จะได้เกมแนวชื่รอดหรือว่าจะได้เกมแนวที่เราสาม,มารถต่อสู้คาร์บิทซอมบี้ได้ก็ดีแล้วก็ผมซึ่งเกมก็คือซอมบี้เนี่ยจะคลั่งมากๆก็ผมเราก็ต้องต่อสู้แล้วเอาชื่รอดไปให้ได้ไปแต่เมฆซอมบี้อย่างเดียวจะมีหลับอสต่างๆมากมายเลยด้วยซึ่งเกมก็คือภาพเป็นข้างสวยนะคืออลังการการสร้างมากๆก็ผมแน่นอนเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ตน้อนะงเชิญนะน่าเล่นมากๆเลย เกมระดับที่8 w o l f a c e Go FPS Shooting Games ก็ผมสำหรับใครที Now, ign, ่อยากได้เกมแนวยิงปืนหรือว่าอยากได้เกมใน FPS ที่เราสามารถเล่นออนไลน์กับครอื่นได้ก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยหลักาการสร้างมากเลยนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราสามารถต่อสู้คนอื่นได้เล่นออนไลน์กับเล่นคนอื่นได้ก็ผมจะมีอาวุธปืนหลากหลายอย่างให้เราในเลือกใช้ด้วยต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยมากเลยนะสำหรับใครกำลังตามหาเกมใน FPS ที่เราสามารถเล่นออนไลน์ได้ก็นี่แล้วก็ผมจะมีหลากหลายหมดจะมีอะไรเราทำาเยอะมากๆเลยนะแน่นอนเกมนี่คืออาวุธเยอะมากก็ผมไปเกมออนไลน์ต้องชนะนะ เกมมัน 7. ดับพี่ d i s ด e ิสนีย์สตรอมก็ผมสรัใพรที่ชอบไปแคมเพอรถดรู้ว่าชอบดิสนียอยู่แล้วก็มีแล้วองผม,มาเป็นเกมแล้วนะซึ่งเกมนมี่คือจะมีตัวละครจากดิสนีย์เนี่ยคือเยอะอมากๆก็ผมเราสามารถเล่เป็นตัวละครที่เราชอบได้ ซีนนอนเกมนี่คือภาพสวยสันสดใสมากเลยนะคืออารมณ์ไป่แค่เกมแนวการ์ตูนเลยก็ว่าได้เลยซึ่งภายในเกมนี่คือเราจะได้แข่งรถกบผมคือต้องบอกว่าจะมีเล่นเนี่ยคือเยอะสอสมควรนะต้องบอกกับรเกมนี่คือไม่ใช่เกมแข่งรถที่เราต้องขับรถเข้าสัญชัยอย่างเดียวแต่ว่าจะมีพวกสกิลต่างๆมากมายให้เราได้ใช้ด้วยนะภายในเกมนี่คือจะมีหลากหลายด่านออกมากก็ผมซึ่งแต่ละด่านนี่นคือท้าทายมากเลยสำหรับใครที่ชอบดิสนีนย์หรือว่าอยากได้เกมในการ์สุดมันก็นี่แล้วก็ผมภาพสวยหลังการกาอสร้างมากเลยนะซีนนอนเกมนี้เราสามารถนอไลด้รอนนไลพสายมากเลย เกมระดับที่หกซามูไราชาโดิลก็ผมสำหรับใครบอกว่าเนี่ยจะได้เกมเปนซามูไรามากกว่าไปเกมมันต่อสู้มันมันเนี่ยมีไหมเนี่ย <c oughs> นี่นะก็ผมซึ่งบอกในเกมเราคือเป็นเกมมันต่อสู้มันดุดเดือดมากเลยเพราะในเกมนี้คือจะมีตัวละครเนี่ยเคยเยอะมากครับผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีสกิลที่อลังการกันสร้างมากๆเลยนะคือเราสามารถใช้ต่อสู้ได้ก็ผมเพราะสั้นสับใครที่กำลังตามหาเกมมันต่อสู้แล้วเกมมันซามูไรก็นี่เลยต้องบอกในเกมนี้ภาพสวยมากเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเชนเด้นนะ เกมมดับที่้า World War 2 w Frontline 1เข้า42วอร์เกมครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมแนวสงครามก็นี่แล้วครับผมซึ่งสำหรับใครลังตามหาเกมแนวสงครามแล้วก็หาไม่เจอสักทีก็นี่แล้วก็ผม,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 มได้ไปเกมมาใหม่ที่น่าเล่นม,มากเลยนะซึ่งในเกมเนี่คือเราจะได้ลุยแบบสงครามแบบแต่รูปแบบอะไก็จะเป็นพื้นที่หรือว่าสนามที่เราใช้เล่นเนี่ยคือสมจริงมากๆแล้วครับผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีอาวุธต่างๆให้มากมายให้เราเลือกใช้ด้วยนะสำหรับใครตามหาเกมแนวสงครามก็นี่เลยต้องบอกในเกมนี่คือจะมีตัวละครให้เราเล่นด้วยต้องบอก,อกอว่าในเกมเนี่ยอ,ยอาวุธ ได้นะแต่ว่าต้องเก็บเงินก่อนอะไรอย่างนี้สหรับใครสนใจเกมสงครามก็นี่แล้วก็ผมภาพสวยพอสมควรนะเป็นเกมออนไลน์ทุกเชนิตก็ผมติดเครื่องเอาไว้ได้เลยเกมมาดับที่4 ฮิตแมนสไนเปอร์เดอะชาร์เดส์สำหรับใครที่เบื่อเกมธรรมดาทั่วไปแล้วอยากได้เกมเรื่องปืนก็นี่เลยครับผมต้องบอกเลยเกมนี้ไม่ใช่เกมเรื่องปืนที่เราต้องเดินยิงอะไรเงี้ยนะซึ่งเป็นเกมในสไนเปอร์ครับผมซึ่งไพ่ตัเกมเนะี่ยคือจะมีตัวละครเยอะมากๆให้เราเล่นนะคือเราสามารถเล่นตัวละครที่เราชอบได้ครับผมสามตัวนะี่เยอะไหม <c oughs> ซึ่งจ้อบอกว่าเกมคือเราสามารถแข่งคนอื่นได้ด้วยนะคือแข่งแต้มอะไรเงี้ยนะว่าใครทําแต้มได้ดีกว่าอะไรเงี้ไยไพ่ตัวเกมเนะี่ยคือจะมีอะไรให้เราทําเยอะมากครับผมจะมีภารกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วยนะซึ่่่่ง้ออบบกกกกเเเเเเลลยมมมนนนนนนนีีปป็ใสไรร์ทาาะั ใครที่เป็นคนเบื่อง่ายหรือว่าชอบไปเกมในสไน,เป,สนเปอร์ที่เกมในยิงปืนอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมไปเกมออนไลน์ต้องเฉลิมนะเกมนี้น่าเล่นมากๆแล้วก็ผมเกมระดับที่3 เกรนเทฟโอฟอร์เรชั่น GTO ก็ผมสำหรับใครที่กำลังทำหายเกมนมาฟเฟียก็นี่เลยนะบอลในเกมนี่คือจะมีรถเล่นเยอะพอสมควรก็ผมจะมียานพาหนะเนี่ยคือหลากหลายรูปแบบว่าไม่ไมไมจะเป็นบอลลูนหรือว่ารถต่างๆหรือว่าเครื่องบินต่างๆจะมีให้เราเลือกใช้เนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมเราสามารถเล่นได้ตามใจชอบเลยนะสำหรับใครที่ชอบในเกมต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมในแกล้งสตาร์ก็นี่เลยก็ผมคือแมบค่อนข้างกว,ว้างใหญ่ก็ผมเราสามารถทาอะไรก็ตามที่เราอยากทาได้แล้วผมไม่ว่าจะเป็นการขับรถเล่นหรือรถต่อสู้ตำรวจคือเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราทำได้เลยในเกมน ควรนะสมมุติเ่นไหลามากก็ผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องเชื่ก็เล่นได้นะตั้งเยอะมากเลยแต่เครื่อง่าได้ก็ผม เกมระดับที่สองแก๊งสตาร์ครายก็ผมสำหรับใครที่ชอบเล่นเกมในแก๊งสตาร์มากๆอย่างได้เกมหนึ่งก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือจะมีอะไรให้ทำในคือเยอะมากๆก็ผมต้องบอกในเกมนี่เป็นเกมต่อสู้ด้วยนะซึ่งจะมีเหล่าสัตปหลาต่างๆสัตปหลาตสู้มาอะไรเงี่จะออกมาเราก็ต้องเอาเชือกรอกแล้วก็ต้องต่อสู้ให้ได้ก็ผมซึ่งในนอนเกมนี่คือนอกจากนั้นเนี่ยเราสามารถเสกรถเรือทำอะไรก็ตามที่เราทำได้แล้วผมในเกมนี่คือจะมีรถได้เยอะพอสมควรนะภาพก็สวยด้วยเกมนี้ซึ่งเกมนี่คือความจำน้อยมากก็ผมถ้าเทียบความจำกับกราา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 ฟิกกกกกแแลลลล้ววเเเเเเนนนนนนีี่่่่ยมมมมมมคคืืะสสหหรรรรัับใงงตทถปอ ติดใเราว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ก็นี่แล้วก็ผม็นเกมที่น่าสนใจมากเลยต้องบอกเลยสับใครที้สนใจเกมในจีตเออยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีผู้ยิมต่างๆจะมีบ้านร้านอาหารต่างๆก็จะมีครบเครื่องหมดแล้วก็ผมสับไี่ตามหายเกมนั้นจะเราสามารถสมบัติได้ก็นีเลยแต่ต้องบอกเลยเกมไม่ภาพมสวยก็จริงแต่ว่าเกมไม่ต้องใช้เด็กเล่นนะสะับใครสนใจในเกมไม่ติดเครื่องก็ได้ก็ผมน่าเล่นมากเลย เกมมาดับที่1 Final Fantasy Ever Crisis ก็ผมสหรับใครได้ชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่ายันในเกมนี้จะมีตัวละครเยอะก็หนีแล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี้เป็นเกมแนวแฟนตาซีที่นั่งเล่นมากๆเลยก็ผมซึ่งในนอนเกมเนี่คือจะมีตัวละครแถวเราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวเนี่ยสกิลน่าอลังการมากๆเลยนะซึ่งภายในเกมเนี่ยคือจะมีภารกิจุ้กนเรื่องให้เราทับด้วยก็ผมเป็นเกมที่นั่งเล่นมากๆเลยสหรับใครชอบในเกมแนวนี้ไม่อยู่แล้วหรือว่าชอบในเกมต่อสู้อยู่แล้วก็หนีแล้วก็ผมไปเกมออนไลน์ทุกชนิดนะ โอเคคลิปไม่ต้องลากันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะสำหรับใครที่ชอบเกมอะไรคลิปนี้หรือว่าท่านเพื่อนจะได้เกมอะไรงไหนเพิ่มเติมก็ผู้เพื่อนสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะที่สาคัญเนี่ยเกมมัยังไม่จบแค่นี้เดี๋ยวจะมีคลิปเพิ่มมาก็ผมจะมีเกมนั้นอีกเพียบเลยให้ผู้เพื่อนสามารถหาเกมนั้นเพิ่มเติมได้นะสามารถกดดูคลิปต่อไปได้ก็ผมสับคลิปนี้ขอบคุณมากมาได้กดเข้ามาดูนะซิวเกมมาแฟนบ๊ายบายกดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ